อันดับที่ 1 ที่มีคนใช้ชื่อนี้มากที่สุดมากกว่า 1 ล้านคน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยมสอเสือได้แก่ชื่อ เปิด 7 อันดับ 7 ชื่อยอดเยี่ยมที่มีคนใช้ชื่อนี้มากที่สุดในประเทศไทย ขึ้นต้นด้วย 7 ตัวอักษรยอดนิยมของไทยได้แก่สอเสือปอปาบอแหวนและ แม่หลายคนกำลังคิดจะเปลี่ยนชื่อ หรือจะตั้งชื่อบุตรหลานที่กำลังจะเกิดก็ดี หรืออยากจะเปลี่ยนชื่อที่มีความหมายดีๆก็ดี กับ 7 ตัวอักษรยอดนิยมที่มีคนใช้มากที่สุดในประเทศไทย ล่าสุดจากการสำรวจในทะเบียนราษฎร์ประชากรไทยมี 66 ล้านกว่าคนนะครับ เมืองหลวงคือกรุงเทพมหานคร จังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดคือเชียงใหม่นะครับรองลงมานครราชสีมานะครับ ส่วนจังหวัดที่เล็กที่สุดคือสมุทรสงครามนะครับ อันดับที่ 7 ที่มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า 100,000 คน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยมกอไก่ได้แก่ชื่อ กาญจนา กันนิกา มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า 165,525 คน เป็นอันดับที่ 7 สูงที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ 6 ที่มีคนใช้ชื่อนี้เกือบ 200,000 คน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยม จอจาน ได้แก่ชื่อ เจริญ จรัญ จรูน มีคนใช้ชื่อนี้มากถึง 179,209 คน เป็นอันดับที่ 6 สูงที่สุดในประเทศไทยเรา ต่อด้วยอันดับที่ 5 กันเลยนะครับ อันดับที่ 5 ที่มีคนใช้ชื่อนี้เกือบ 200,000 คน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยมออ่าง ได้แก่ชื่อ อุดม อนันต์ อาลี มีคนใช้ชื่อนี้มากถึง 187,027 คน เป็นอันดับที่ 5 สูงที่สุดในประเทศไทยเรา ไปต่ออันดับที่ 4 กันเลยนะครับ อันดับที่ 4 ที่มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า 200,000 คน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยมวอแหวน ได้แก่ชื่อ วิทยา วิรัตวิเชียรวิชัย มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า 201,604 คน เป็นอันดับที่ 4 สูงที่สุดในประเทศไทยเรา ไปอย่างเร็วกันเลยนะครับ อันดับที่ 3 ที่มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า 200,000 คน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยม นอเนน ได้แก่ชื่อ ณรงค์ มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า 8,698 คน เป็นอันดับที่ 3 สูงที่สุดในประเทศไทยเรา ไปดูรองอันดับหนึ่งกันเลยนะครับ อันดับที่ 2 ที่มีคนใช้ชื่อนี้เกือบ 300,000 คน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยมปอปา ได้แก่ชื่อ ประเสริฐ ปรีชา ปราณี โดยเฉพาะชื่อ ประเสริฐ มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า 268,094 คน เป็นอันดับที่ 2 สูงที่สุดในประเทศไทยเรา ทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวอักษรที่เป็นมงคลที่คนไทยชอบตั้งชื่อมากที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ 1 ที่มีคนใช้ชื่อนี้มากที่สุดมากกว่า 1 ล้านคน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรยอดนิยมสอเสือได้แก่ชื่อ สมจิต สมชาย สมพงษ์ สมบัติ สมศักดิ์ และสมบูรณ์ มีคนใช้ชื่อนี้มากกว่า1,300,000 คน โดยเฉพาะชื่อ สมชาย มีคนใช้ชื่อนี้มากที่สุดในประเทศไทย 479,924 คน สูงที่สุดของที่สุด เป็นอันดับที่ 1 ของประเทศไทยเรา